วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องวุ่นๆของไทยลีกสองอีกสักวันหนึ่งนะครับเพราะว่าถึงตอนนี้มันก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับสำหรับทีมที่ร่วมการแข่งขันในฤดูกาลใหม่นะครับจริงๆมันไม่ควรมีปัญหาแล้วครับเพราะว่ามันเหลืออีกประมาณ สามสี่ สัปดาห์จะเปิดสนามแล้วแต่ว่านี่แหละคือฟุตบอลไทยซึ่งมันยังไม่มีความชัดเจนนะครับก็คือโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยมันออกมาแล้วนะครับแล้วก็ทีมที่หลายคนมองก็คือลำปางเนี่ยยังมีชื่ออยู่ในโปรแกรมการแข่งขันนะครับแต่ว่ามันก็มีเครื่องหมายคำถามอยู่ตลอดว่าลำปางจะไปต่อหรือว่าจะเลิกเพราะว่ากลุ่มทุนที่ทำทีมเดิมเขาไม่ทำแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการคืนสิทธิ์ให้กับลำปางแล้วก็ไปขายต่อใครจะเข้ามาทำทีมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ปรากฏว่าในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวอย่างไม่เป็นทางการแต่ว่าเป็นข่าวที่เช็คมาแล้วเนี่ยก็น่าจะชัวร์ตามนั้นนะครับว่าคือกลุ่มของพัทยายูไนเต็ดเนี่ยเขาเข้ามาซื้อสิทธิ์ในการทำทีมของลำปางนะครับแล้วก็ยื่นกับสมาคมฟุตบอลไปแล้วว่าจะไม่ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันนะครับเพื่อที่จะทำให้พัทยายูไนเต็ดเนี่ยที่จะเป็นทีมที่ต้องตกชั้นเนี่ยตามระเบียบการแข่งขันแล้วเนี่ยถ้าลำปางถอนทีมไม่ไปต่อทีมที่จะตกชั้นจะได้สิทธิ์เล่นต่อไม่ตกชั้นนะครับเพราะฉะนั้นพัทยาก็เลยไปซื้อสิทธิ์ลำปางแล้วส่งจดหมายบอกสมาคมว่าไม่ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันก็เท่ากับว่าลำปางจะหายไปหนึ่งทีมแล้วจะเป็นพัทยายูไนเต็ดที่ได้สิทธิ์เล่นแทนนะครับนี่คือข่าวอย่างไม่เป็นทางการแต่ว่าที่เช็คมาแล้วเนี่ยก็น่าจะตามนั้นนะครับกระบวนการขั้นตอนเนี่ยมันก็ไม่ชัดเจนว่ากลุ่มทุนพิชยบัณฑิตเนี่ยคืนทีมไปให้กับลำปางและลำปางไปขายต่อหรือว่าเขาไปซื้อสิทธิ์จากพิชยะต่อเลยอันนี้ไม่ชัวร์เท่าไหร่แต่ว่าถ้าเอาจากผมที่ได้มาเนี่ยคือพิชยบัณฑิตเนี่ยเขาไม่ทำทีมแล้วเขาก็ให้ลำปางไปทำต่อแล้วลำปางก็ไปคุยกับพัทยาลำปางเนี่ยน่าจะได้เข้าไปเป็นหุ้นส่วนของทีมพัทยาด้วยคือผู้บริหารนะครับแล้วก็จำนวนเงินเนี่ยมันมีมูลค่าประมาณสี่ล้านบาทซึ่งพัทยาเนี่ยถ้าพัทยาไม่จ่ายเงินเนี่ยนะครับเขาก็รอลุ้นให้ลำปางไม่ส่งแข่งต่อแล้วเขาก็ได้สิทธิ์เล่นอยู่ดีแต่ว่าถ้า make sure ก็คือเข้าไปถือสิทธิ์ในการทำทีมเลยแล้วก็บอกว่าไม่ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันนะครับมันอาจจะงงๆหน่อยแต่ว่ามันก็ประมาณนี้แหละนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็อยู่ที่สมาคมจะประกาศออกมาเมื่อไหร่ว่าลำปางไม่ไปต่อแล้วทีมที่จะเข้ามาเล่นแทนก็คือพัทยายูไนเต็ดเพราะว่ามันจะมีผลต่ออีกสิบเจ็ดทีมในการวางโปรแกรมการแข่งขันนะครับจากที่ต้องขึ้นเหนือไปลำปางก็ต้องออกไปทางภาคตะวันออกไปที่ชลบุรีพัทยาถึงตรงเนี้ยผมรอวันนี้จนถึงห้าโมงเย็นก็ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งถือว่าช้ามากๆนะครับจริงๆแล้วมันควรจะสรุปได้แล้วว่าลำปางจะเอายังไงไปต่อหรือไม่ไปต่อนั่นคือสิ่งที่ทางไทยลีกต้องรีบดำเนินการนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะบอกเมื่อไหร่นะครับขณะเดียวกันนะครับประเด็นในเรื่องของการที่พัทยาเข้าไปซื้อสิทธิ์ลำปางแล้วไม่ส่งทีมเข้าแข่งเพื่อให้ทีมพัทยาได้แข่งต่อเนี่ยอันนี้ก็เป็นมุมมองที่มองกันว่าควรหรือไม่ควรหรือบางคนก็บอกว่าเขาซื้อสิทธิ์ไปแล้วเขาจะทำอะไรก็ได้นะครับก็ถือว่ามองกันต่างมุมแล้วกันแต่ว่าถ้าในมุมผมเนี่ยผมก็ต้องถามว่ามันเหมาะควรหรือเปล่าล่ะนะครับคือมันมีทีมที่มีผลประโยชน์เข้าไปซื้อไปเป็นเจ้าของทีมแล้วไม่ส่งทีมให้แข่งเพื่อให้ทีมตัวเองได้แข่งต่อเนี่ยผมว่ามันก็ดูไม่ไม่เหมาะไม่ควรไม่โอเคนะแต่ว่าก็นั่นแหละครับนี่คือฟุตบอลไทยที่เราเติบโตอย่างหลวมๆกฎระเบียบต่างๆมันก็ยังมีช่องโหว่มีอะไร อยู่เยอะแยะไปหมดนะครับทั้งนั้นและทั้งนี้ครับสำคัญที่สุดคือฝ่ายจัดการแข่งขันต้องออกมาดำเนินการออกมาจัดการครับแฟนบอลก็รอทีมสโมสรก็รอว่าสรุปแล้วไทยลีกสองจะไปลำปางหรือจะไปพัทยาข่าวยังไม่เป็นทางการเนี่ยไปพัทยาแล้วครับแต่ว่าข่าวอย่างเป็นทางการออกมาเมื่อไหร่ไม่รู้ขอให้ออกมาเร็วๆพรุ่งนี้ได้ยิ่งดีนะฮะจะได้จบๆกันไป